อาจิพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมภายในตัวรถของ TOYOTA Yaris Hatchback คันนี้กันค่ะ คันนี้ค่ะจะเป็นในรุ่นพรีเมียมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าความแตกต่างระหว่างพรีเมียม S และก็พรีเมียมเป็นยังไงค่ะ ถ้าเป็นในตัวรุ่นนี้ในรุ่นพรีเมียมค่ะ จริงๆแล้วภายในไม่ได้แตกต่างกันเลย ก็จะมีหน้าจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้วเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีหน้าจอมาตรวัดเป็นเข็ม ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งหรือรอบของเครื่องยนต์ การดูข้อมูลการใช้งานต่างๆ ก็สามารถดูได้จากตัวหน้าจอ TFT ค่ะ สามารถเลือกดูได้ ก็จะมี Type A Type B ข้อมูลการขับขี่ การตั้งค่าต่างๆ การตั้งค่าความสว่างของตัวหน้าจอ TFT ค่ะ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนเวลาทางฝั่งบริเวณก้านสีดำด้านหน้าตรงนี้ได้เลย พวงมาลัยค่ะ ก็จะเป็นพวงมาลัยพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันในการใช้งานค่ะ ทางฝั่งด้านขวาก็จะมี Type A Type B ข้อมูลการขับขี่ มีการใช้งานของตัวหน้าจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้ว สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัย แล้วก็ทางฝั่งด้านซ้ายจะมีตัวรับสายวางสายปรับเปลี่ยนโหมด แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงค่ะของตัวหน้าจอทัชสกรีน ด้านหลัง ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นก้านไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างในการใช้งาน ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ แล้วก็จุดหนึ่งที่แตกต่างค่ะ ก็จะเป็นตัวพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งของ Premium S จะเป็นเดินด้ายสีดำ อันนี้จะเป็นเดินด้ายสีน้ำตาลค่ะนี่เลย มาที่ตัวหน้าจอสัมผัสแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เหมือนกัน แล้วก็ขนาดตัวหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วค่ะ ก็จะให้มาขนาดเท่ากันเลย ดูแล้วก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเลยจากตัว Premium S ค่ะ แล้วก็จะมีตัวกล้อง 360 องศาให้ใช้งานเหมือนกัน นี่ค่ะ สามารถเลือกปรับการใช้งานดูได้เลย เราอยากดูด้านไหนสามารถเลือกปรับดูได้ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมีเมนูการใช้งานต่างๆ มีให้เราเลือกใช้งาน มีระบบสั่งการด้วยเสียง แล้วก็ยังมีพอร์ต USB ให้ใช้งานด้วยค่ะ มาที่ช่องปรับอากาศ 2 ช่อง ระบบปรับอากาศจะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิค่ะ จากฝั่งปุ่มฟังก์ชันด้านขวาได้เลย ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นปรับความแรงของพัดลมหรือลมแรงของช่องปรับอากาศค่ะ ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ก็จะมีช่องวางขวดน้ำ2ช่องพร้อมตกแต่งลวดลายค่ะ บริเวณด้านหน้า เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ Super CVT ค่ะSuper CVT เป็นตัวรมดำมีช่องเสียบกุญแจกรณีจอดซ้อนคันค่ะ แล้วก็ที่เท้า ที่เบรกมือเบรกมือค่ะ ขออภัย ตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังสีดำตัวกดจะเป็นโครเมียมค่ะ มีช่องวางของด้านข้าง มี power outlet charge แล้วก็ที่เท้าแขนค่ะ จะเป็นหนังสีดำนะ เดินด้ายสีน้ำตาลค่ะ ก็จะแตกต่างในตัวรุ่นพรีเมียม S ที่เป็นสีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็เดินด้ายสีแดงด้วย ช่องนี่ตัวช่องเก็บของตรงกลาง แล้วก็เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ เบาะก็จะเป็นแบบแมนนวล แล้วก็นี่คือความแตกต่างภายในตัวรถค่ะ สามารถปรับเอนปรับเลื่อนได้ แล้วก็เดินด้ายสีน้ำตาล หัวหมอนจะเป็นหนังสีดำค่ะ เดินด้ายสีน้ำตาลเหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวตัดเส้นสัญลักษณ์ตรงกลางค่ะ ที่เป็นสีน้ำตาลสีขาวแบบนี้ มีรูระบายความร้อนให้ ก็จะเป็นในรุ่นพรีเมียมนั่นเอง ทางฝั่งด้านหน้า ตกแต่งคอนโซลเหมือนกัน มีตัวรมดำแบบนี้ค่ะ ตรงบริเวณคอนโซลผู้โดยสารด้านหน้า ช่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ มีตัวช่องเล็กๆ แบ่งให้ค่ะ ด้านบนที่บังแดดก็ให้มาเป็นสีดำเหมือนกัน มีกระจกให้ใช้งานทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับค่ะ ในนี้ตัวกระจกมองหลังในตัวพรีเมียมก็ให้มาเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเหมือนกันเลย นี่ค่ะ มีไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร โอเค นี่ก็ระบบความปลอดภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบ blind spot ก็มีให้ ระบบก่อนกันชนด้านหน้าก็มีให้ใช้งานเหมือนกัน แล้วก็ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งค่ะ ในตัวรุ่นพรีเมียมแล้วก็พรีเมียม S ไม่แตกต่างกันเลยค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ